สนับสนุนรายการโดย น้ำพริกสูตรพิเศษจากพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน มีห้ารสชาติ น้ำพริกหมูกระจก น้ำพริกหมูกระจกหม่าล่า น้ำพริกเบคอน น้ำพริกคางกุ้ง และน้ำพริกเห็ดต้มยำ ทานกับอะไรก็อร่อย อร่อยถูกปากแซ่บซี้ดถูกใจยิ่งกว่าเดิม กระปุกละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ เฟซบุ๊ก เนตรธนัชพงศ์ เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs>
ครับ
รวมถึงเรื่องที่พี่เนตจะเล่าต่อไปนี้ด้วย ซึ่ง
ครับ
เรื่องเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย พี่ว่าพีคนะ ใน ใน ในความรู้สึกเรานะครับ
ครับ
ถ้า ถ้า เพราะว่าตัวพี่เองเนี่ย อ่า เคยอยู่ในเหตุการณ์ก็คือเคยนอนโรงพยาบาลนะฮะ ในการผ่าตัดจึงเข้าใจว่าเรื่องนี้ที่เขาเล่ามามันเป็นยังไงนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยฮะ บางท่านอาจจะเคยได้ยินได้ฟังแล้ว อ่ะไม่เป็นไรฮะ แต่ว่าเรื่องต่อไปนี้ที่จะเล่าเนี่ย มันเป็น เป็นฉบับสมบูรณ์แล้วกัน
ครับพี่เนตร
เนาะนะฮะ อ่ะ พี่เนตรตั้งชื่อเรื่องว่า คนศพผี
อืม
มีสามสิ่งนี้อยู่ในที่เดียวกัน
ครับ
อ่ะ ลองมาฟังดูนะ เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้นะครับ
ครับพี่เนตร
อ่า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับตัวของพี่พรนะครับ ตัวพี่พรเนี่ยก็ได้ส่งเรื่องมาแล้วก็บอกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่อยากจะไปโรงพยาบาลอีกเลย แล้วก็รู้สึกกลัวมากกับสิ่งสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ เรื่องนี้มันเกิดไม่นานแล้วตัวพี่พรเองเนี่ยก็เป็นคนที่ต้องเรียกว่า
ครับ
อ่า อยู่ในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งมีตำแหน่งค่อนข้างสูงเลยนะครับ
ครับ
แต่สาเหตุที่เขามา อ่า ชมรายการก็ตอนที่ อ่ะ อยู่ในเทศกาลโควิดนี่แหละ ซึ่งมันก็ว่างนะฮะ ทำให้เวลามันเยอะก็เลยได้มาเปิดฟังรายการนะ หลายๆช่องนะครับ
ครับพี่เนตร
แล้วก็ได้มาฟังช่องเรานะครับ ตัวพี่พรเองเนี่ยส่งเรื่องมาแล้วก็บอกว่ามันเกิดขึ้นกับเขานะครับ ย้อนไปเมื่อประมาณสัก สองถึงสาม ปีก่อนนะครับ ก็เป็นโควิดระลอกสองที่เข้ามานะครับ แล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยหาโรงพยาบาลหาเตียงหาอะไร แล้วก็มีคนบาดเจ็บ อ่า เกี่ยวกับล้มตายในการที่ติดโควิดกันค่อนข้างเยอะเนาะนะฮะ
ครับ
ตัวพี่พรเองเนี่ยมี สถานะตอนนั้นก็คือเป็นคล้ายๆว่าเป็น รองผู้บริหารของบริษัท นะครับ แล้วก็มีสามีอยู่ในบริษัทแห่งเดียวกันนะ แต่ทำงานคนละแผนกคนละฝ่ายกันนะครับ
ครับ ครับ
แต่เนี้ยพอทำงานไปมันโควิดระลอกสองเนี่ยมันก็มีคนติดโควิดอยู่ในบริษัทของตัวเองนะฮะ ก็ทำให้บริษัททางด้านของคนงานที่ทำอยู่นะ พนักงานทั่วไปเนี่ยก็ถูกปิดตัวลง
ครับ
แต่ตัวพี่พรเองเนี่ยก็ยังต้องไปทำงาน เนื่องจากก็ยังมีงานบริหารยังมีงานส่งดีลกับต่างประเทศมีอะไรแบบเนี้ยจะต้องจะต้องให้พี่พรไปนะครับ ตัวพี่พรกับสามีเนี่ยก็ต้องไปนะครับ ก็ไปนั่งทำงานอยู่ในบริษัทนั่นแหละนะครับ แล้วก็ทำงานปกตินะครับ แล้วส่วนลูกน้องหรือทีมงานต่างๆ ก็ทยอยปิดตรงนั้นมั่งปิดตรงนี้บ้างนะฮะ จน มันผ่านไปเรื่อยๆนะครับ ตัวสามีของพี่พรเนี่ยได้เกิดติดโควิด นะครับขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
ซึ่งก็มีอาการที่เหมือนจะเป็นไข้ลุมๆนะครับ ก็ได้ไปตรวจในโรงพยาบาลนะครับ ก็บริษัทแห่งนี้ก็ดีลกับโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งพนักงานในบริษัทเนี้ยก็จะเวลาที่เจ็บป่วยขึ้นมาก็ต้องไปที่ที่ที่โรงพยาบาลนี้นะครับ
ครับ
ก็ดีลกันไว้นะครับ ตัวของสามีของพี่พรก็ไปที่บริษัทนี้ก็ไปตรวจปรากฏว่าติดโควิดนะครับ ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ให้นอนโรงพยาบาลเลยณตอนนั้นนะฮะ
ครับ
เพราะว่าเป็นบริษัทที่ดีลกันไว้นะครับ ตัวพี่พรเองก็ ก็จำเป็นจะต้องที่กลับบ้านแล้วก็ไม่ได้ทำงานและเนื่องจากสามีติดก็ตัวเองก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ ก็ได้กลับบ้านนะครับ พอกลับบ้านไปก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านสักประมาณสักสองวันนะครับ ปรากฏว่าตัวเองเนี่ยเริ่มมีอาการ
ครับ
เริ่มมีอาการในที่นี้ก็เริ่มจะแบบเป็นเหมือนจะเป็นไข้อะ แต่มันก็ห้าสิบห้าสิบที่จะจะเสี่ยงหรือเปล่าจะเป็นหรือเปล่าแต่เนื่องด้วยสามีนะเราก็ทานอาหารด้วยกันอะไรเงี้ยอาจจะมีผลนะครับ
ครับพี่เนตร
ก็เดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลที่เดียวกันกับสามีไป
ครับ
ปรากฏว่าตัวเองเนี่ยติดโควิด นะครับ คุณหมอก็ทำเรื่องนะครับแต่ในณขณะนั้นฮะวันเวลาผ่านไปเนี่ย มันหาเตียงค่อนข้างยาก นะครับการที่จะไปนอนห้องพิเศษเหมือนที่เคยทำมันก็ทำไม่ได้ครับ ทำให้ต้องแจ้งเรื่องกับพี่พรว่ามันตอนนี้มันเหลืออยู่ห้องห้องเดียว นะครับซึ่งเป็นห้องพิเศษรวม สองเตียง นะครับ
ครับ ครับ
ตัวพี่พรณขณะนั้นก็ก็ปฏิเสธไม่ได้เนื่องจากตัวเองก็หาเตียงไม่ได้ก็จำเป็นต้องต้องไปอ่ะนะ
อืม
ก็เข้าไปในห้องห้องนี้นะครับ ห้องห้องนี้ฮะเข้าไปมันก็เหมือนห้องพิเศษทั่วไปแต่มันจะมีฉากกั้น นะครับ แอร์ก็อยู่ตรงกลางนะระหว่างกลางนะฮะ แล้วก็มีฉากกั้นแล้วก็อาจจะมีคนไข้เตียงในกับเตียงนอกนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นห้องปลอดเชื้อ
ครับ
ตอนนั้นมันหาเตียงกันยากนะครับก็ไปนอนนะครับพี่พรเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาการเนี่ยไม่มาก แต่ตัวเองก็ก็ยังไหวนะในการที่จะลุกมาดื่มน้ำดื่มอะไรแต่ก็จะมีไข้ลุมๆแล้วก็จะมีเริ่มมีอาการท้องเสียปะปนเข้ามาแล้ว
ครับพี่เนต
นะตอนนั้นครับ ตัวเองก็ไปนอนแล้วก็สังเกตไปทางเตียงด้านขวาเนี่ย นะ รู้สึกว่าได้ยินเสียงไอ
อืม ๆ ๆ
แบบเนี้ย นะฮะ ก็ก็รู้ได้ว่าเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอ่าผู้หญิงก็อยู่ด้วยกันกับผู้หญิงกันเนาะนะฮะในห้องพิเศษนะครับ ก็ปรากฏว่าก็ค่อยๆแง้มฉาก ผ้าม่านนะ แอบดูปรากฏว่าเป็นคุณยายท่านหนึ่ง นะครับ
ครับ
ใส่ที่ครอบหายใจนะครับถังออกซิเจนน่ะจะมีตัวครอบหายใจใสๆนะ
โอ้ แสดงว่านั้นอาการหนักแล้วนะพี่เนตร
เออ นะฮะก็อาการอาการหนักแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือมีไอ้ตู้สี่เหลี่ยมแล้วก็จะมีเสียงดังติ๊ด
ครับ อืม
ติ๊ด ติ๊ดอย่างเงี้ยฮะ
ครับครับ ครับ
พี่พรก็รีบปิด ก็รู้แล้วว่าเป็นคุณคุณยายท่านหนึ่งนะครับก็มีอาการค่อนข้างหนักนะครับ ในณขณะนั้นตัวพี่พรก็จะมีอ่า นางพยาบาลเรียกว่านางพยาบาลก็ได้ฮะจะใส่ชุดแบบเต็มเหนียวเลย พี พี อี นะฮะก็จะมียาเอามาให้นะครับ เข้ามาแล้วก็ต้องรีบออกไปนะครับพี่พรก็จะมียาขนาดเบาเนื่องด้วยอาการมันยังไม่ออกไม่อะไรฮะก็จะกินยาในส่วนที่เขาจัดไว้ให้ในขนาดเบานะครับตัวพี่พรก็ทานไปนะครับก็ไม่ได้มีอาการมากมายนักนะครับ
อืม ครับ
พอตกกลางคืนนะ เขาก็จะมีตัวลำโพงอยู่ด้านหัวนะครับพยาบาลก็จะพูดเข้ามาว่าคนไข้มีอาการยังไงยังไงก็กดบอกหมอนะนะเดี๋ยวจะให้
อืม
นางพยาบาลเนี่ยใส่ชุด พี พี อี เนี่ยเข้าไปไปตรวจไปวัดไข้ไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ทีนี้พอตกกลางคืนเนี่ย เวลาสักประมาณสักสองทุ่มเนี่ย ได้ยินเสียง เหมือนเตียงข้างๆที่คุณยายอยู่เนี่ยไอหนักมาก
อื
ไอ
ม ๆ
ไอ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 แล้วก็แบบ เหมือนอ้วกอ่ะ
ครับ
เหมือนอ้วกฮะตัวพี่พรก็เอ้ยสงสารคุณยายจังเลย ก็ตัดสินใจฮะค่อยๆแหวกม่านแล้วก็พูดกับคุณยายว่าคุณยายเป็นยังไงบ้างคุณยาย มีอะไรให้หนูช่วยไหมหนูช่วยได้นะ คุณยายก็ลืมตามาแล้วก็เหมือนแบบพยักหน้านะครับ
อืม
นะฮะแล้วก็อ่ะสงสัยคุณยายหิวน้ำหรือเปล่านะครับ ก็ เดินข้ามไป นะเดินข้ามไปแล้วก็เห็นหัวเตียงเนี่ยก็มีขวดน้ำแล้วก็มีแก้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะยกแก้วดื่มก็ก็ยกไม่ได้เนาะก็เลยตัดสินใจเอาหลอดฮะ คุณยายทานน้ำนะ จะได้อาการมันดีขึ้นเนื่องด้วยเป็นโควิดด้วยกันก็หากันได้เนาะ
ครับ ๆ
ก็เลยเอาหลอดเนี่ยไปหยอดให้คุณยายคุณยายก็อยู่ในอาการค่อนข้างยิ้มอ่ะ เออนะฮะ
ครับพี่เนต
หลังจากนั้นก็หยอดแล้วคุณยายก็ ก็เงียบเสียงไปก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ ได้แต่พยักหน้านะฮะ สักพักหนึ่งก็ใส่ตัวครอบเข้าไปนะฮะ ตัวพี่พรก็ ก็เข้ามานอนที่เตียงเหมือนเดิมนะครับ ด้วยตัวเองก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะ ก็ยังมีเครื่องมือสื่อสารมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูไป ดูโทรศัพท์ดูอะไรไป เนื่องด้วยตัวเองก็ ก็มีอยู่ห้องพิเศษ เขาห้ามเปิดโทรทัศน์ เพราะจะไปรบกวนคนอื่นนะครับ เพราะห้องรวม ระหว่างที่ดูโทรศัพท์ไปอะไรไปเนี่ย เสียงไอเนี่ยมันแรงขึ้น ไอ <coughs> อย่างนี้เลยแรงขึ้นเลย
อืม ครับ
ตัวเขาเองก็แงะไปมอง แล้วก็ยายเป็นไงบ้าง ให้ ให้หนูเรียกหมอไหม ก็เหลือบแหวกม่านไปมอง ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือไฟหัวเตียงมันเปิดอยู่เนาะ
ครับ
ในไอ้ที่ อ่า ครอบอยู่ในท่อออกซิเจนเนี่ย มันมีเลือดเหมือนกระเซ็นอยู่ในนั้น
อ๋อ เหมือนเลือดมันออกมาจากคอ แล้วมันก็ไปติดไอ้ใส
ใช่
ๆเป็นเครื่องช่วยหายใจน่ะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ครับ ๆ
ทีนี้ก็พยาบาล อ่า คุณพรก็กดเรียกเลย ติ๊ง ๆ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  พยาบาลก็พูดออกมาในลำโพงว่า เป็นคนไข้เป็นอะไรไหม เป็นอะไร เขาก็ดูกล้องอยู่
อืม
หนูไม่ได้เป็นอะไรค่ะ แต่ แต่ แต่ช่วยมาดูคุณยายเตียงข้างๆหน่อยได้ไหม คุณยายอาการหนักเลยนะครับ
ครับ
สักพักหนึ่งก็มีคนใส่ชุด พี พี อี เดินเข้ามานะครับ แล้วก็เดินผ่านไป อ่า คุณยายเป็นไงบ้าง เนี่ย ๆ ๆ ก็คุย คุย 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 ก็ทำเรียบร้อย สักพักหนึ่งเขาก็ออกไปนะครับ
อืม
ออกไปแล้วก็ไม่ อ่า แล้วคุณพรเป็นไงบ้าง ไม่เป็นไร หนูไม่เป็นไรอะ ยังสบายดีอยู่นะครับ ก็เดินออกไป ผ่านไปได้สักชั่วโมง เสียงไอนั้นมาอีกแล้ว ไอหนักกว่าเดิมทีเนี้ย ไอ <coughs> ไอแบบ
ครับ ๆ
ไอแบบหนักเลย แล้วก็เงียบเสียงไปนะฮะ ก็นึกในใจว่า เฮ้ย สงสัยจะแบบได้ยาไปแล้ว
อืม
เออ ก็คงจะดีขึ้นแล้ว ก็ทิ้งเวลาไปสักประมาณสักสิบนาที
ครับ
ปรากฏว่าเสียงอะ สัญญาณตรงไอ้ที่มันดังติ๊ด ติ๊ด ติ๊ดน่ะ มันดังติ๊ดยาว
อ้อ ชีพจรหายไปแล้ว
ใช่ คือตัวพี่พรเองเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
ไม่เคยจะมานอนโรงพยาบาลรวมกับคนอื่นที่มีอาการหนัก เพราะฉะนั้นก็ไม่เคยได้
ครับ
ได้ ได้ ได้มีความรู้เกี่ยวกับใส่ท่อออกซิเจนแล้วมันจะดังตี๊ดแล้วมันหายใจไม่หายใจแล้วอะไรก็ไม่มีความรู้ตรงด้านนั้น
อืมๆ
นะครับ สักพักหนึ่งก็มีคุณพยาบาลนะใส่ชุด พี พี อี มาพร้อมกับผู้ชายคนหนึ่ง คาดว่าจะเป็นผู้ชายนะ
ครับ
คาดว่าจะเป็นผู้ชายนะ
ครับๆ
ดูจากหุ่นจากอะไร ก็เดินเข้ามาสองคนแล้วก็เอาม่านปิดเลย ปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วก็คาดว่าน่าจะมีการปั๊มหัวใจกัน
อ้อ ๆ
เพราะมันมีเสียงฟิตฟิตฟิต อ้าวนับ
อือ ๆ ๆ
ซึ่งเสียงเนี่ยมันพูดออกมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ แต่ก็พอได้ยินได้นะ
ครับ ๆ
คาดว่าน่าจะมีอะไรแล้วอะไรประมาณเนี้ย สักพักหนึ่งก็ก็หยุดไปนะครับหยุดไปนะครับแล้วพยาบาลก็พูดกับพี่ผู้ชายนั้นว่า อ่าเดี๋ยวตามนะคนมาเก็บ คุณยายไปแต่ว่าต้องรอประมาณสักสี่สิบนาที ถึงหนึ่งชั่วโมงค่อยค่อยมาเก็บนะครับ คุณพรก็ไม่มีความรู้แต่มารู้ความจริงอ่าทีหลังก็คือตอนออกจากโรงพยาบาลมาว่าถ้าเกิดคนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ต้องทิ้งไว้ประมาณสักสี่สิบนาทีเพื่อที่จะแน่ใจว่าเขาไปหรือยังประมาณนั้น
อื
ในระหว่างนั้นสองคนนี้ก็เดินออกไป
ม
แล้วก็ไม่พูดอะไรแล้วก็ลูดม่านปิดล้อมเลย ครั้งนี้นะไม่ได้ลูดแค่แค่เฉพาะตัวเองนะ
ครับ
ลูดปิดล้อมเลยนะครับ ตัวพี่พรก็นึกในใจว่าเฮ้ย หรือคุณยายจะไปแล้ววะ เออหรือจะเสียแล้ววะ
อืม
ก็สับสนนะฮะในระหว่างนั้นก็หันตัวเองมาอีกทางหนึ่ง ไม่ได้อยู่กับคุณยายแล้วไม่ได้หันไปทางคุณยายแล้วหันมาอีกทางหนึ่ง
ครับ
พอหันมาสิ่งที่ยินก็คือ
อืม มีเสียงมาอีกแล้ว
เสียงแบบนี้
ครับ
แล้วสักพักก็มีเสียงพูดว่า อีหนู ยายหิวน้ำ
อืมอืม
พี่พรก็สั่น
ๆ
แล้วก็ดึงผ้าขึ้นมาห่ม
ครับ
อีหนู ยายหิวน้ำ ในณขณะนั้นตัวพี่พรก็
ครับๆ
สองจิตสองใจ ว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ ยายเสียแล้วหรือหรือยังหรือยายยังอยู่นะฮะ ก็เอาวะใจดีสู้เสือหันมาทางนี้ แล้วก็ค่อยๆแหวกม่าน
อืม
ปรากฏว่าคุณยายนอนอยู่ในท่า เดิม
ใส่เครื่องช่วยหายใจเหมือนเดิม
ไม่ใส่แล้วไม่ใส่อะไรทั้งสิ้น
อ๋อไม่ใส่แล้ว
แล้วก็เอามือพาดหน้าอกแบบนี้
เออ อือ ๆ ๆ ๆ
เฮ้ยพี่พรก็เฮ้ยก็ปิด ปิดม่านแล้วก็เฮ้ย
ครับ
นี่มันเราหูแว่วหรือเปล่าวะ
อือ ๆ
เออแล้วสักพักก็นอนคุมโปงเลย ทิ้งเวลาไปนานเท่าไหร่ไม่รู้สักพักก็มีเสียงเหมือนคนเนี่ย
ครับ
นะนำรถเข็นมา เก้งกังเก้งกังเก้งกังเข้ามานะครับ แล้วก็เหลือบตาไปมองปรากฏว่ามีอ่าเหมือนคนใส่ชุดนะ พี พี อีสองคนแล้วก็มีอ่าช่วยกันนะครับ
ครับ ครับ
ห่ออะไรต่ออะไรเนี่ยรู้ได้เลยว่ามาเก็บคุณยายไป นะครับ
อืม
สักพักหนึ่งเขาก็ห่อเสร็จเขาก็เอาวางขึ้นเตียงสแตนเลสแล้วก็ดันออกไป นะครับ
ครับ
ในณขณะนั้นก็ตกใจอยู่นิดหนึ่งว่าเฮ้ยแล้วไอ้เสียงที่เราได้ยินคือใครวะ นะ พอหลังจากนั้นน่ะด้วยสถานการณ์ณช่วงตอนนั้นเนาะมันก็
อืมอืม
เตียงมันว่างไม่ได้อะก็จะต้องมีคนเข้ามาแทน
ครับ
นะฮะก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งอายุประมาณสักน่าจะไม่เกินสี่สิบอ่ะ เขาก็มานะครับแล้วก็ใส่ชุด พี พี อี แล้วก็เขาก็มาบอกว่าอันนี้นะก็แนะนำพูดคุยไปนะ ดูเหมือนผู้หญิงคนนี้จะอาการไม่ค่อยหนัก นะครับ
ครับ
ก็มานอนเตียงคุณยาย เพิ่งจะรับเตียงคุณยายไปนะ นะครับแล้วเขาเก็บเครื่องไม้เครื่องมือที่มันเป็นถังออกซิเจนอะไรต่ออะไรนะเขาเก็บเก็บออกไปไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็มานอนครับ พอมานอนไปพี่พรก็รู้สึกแล้ว ว่าแบบเฮ้ย รู้สึกไม่ดีอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะพอผ่านวันนั้นมาพอมาถึงตอนเช้านะครับพี่พรก็อาการก็ไม่ค่อยออกมากมายฮะก็ยังใช้ชีวิตได้อยู่นะฮะก็โทรคุยกับสามีบ้างอะไรสามีก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะฮะ พอมาเข้าคืนที่สองเนี่ยตัวเองก็นอนนะครับนอนไปแล้วก็คนที่อยู่เตียงข้างๆเนี่ยเขาก็ลูดม่านมาคุยด้วยเราบอกพี่คะเออพี่มาอยู่หลายวันหรือยัง พี่พรก็บอกว่าเพิ่งมาอยู่คืนที่สอง เออแล้วน้องเพิ่งจะติดมาเหรอเพิ่งจะติดมาค่ะแต่ว่าหนูก็ไม่มีอาการเท่าไหร่นะ เออหนูกะว่าอยู่สักอาทิตย์หนึ่งหนูก็จะขอกลับแล้ว นะจะไปรักษาตัวที่บ้านไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ
ครับ ครับ
ก็อวยพรกันไปคุยกันไปคุยกันมานะครับ ก็คุยกันไปอะไรเงี้ยเพราะว่าอยู่กันแค่สองคนเนาะเออเขาก็หมอก็วอมาอาการเป็นยังไงบ้างอ่ะคุยกันไปจนเวลาประมาณสัก
ครับ
สามสี่ ทุ่ม ครับต่างคนก็ต่างลูดม่านปิด นะครับลูดม่านปิด นอนนอนไปสักพักหนึ่ง เสียงมาฮะ
อืม เสียงที่คุ้นเคย
แต่เสียงเสียงเนี้ย พี่พรจำได้ว่ามันเป็นเสียงของคุณยาย
ครับ ๆ
เพราะว่าผู้หญิงคนที่คุยกับเราเนี่ยไอไม่ใช่เสียงนี้
อืม
เออ แล้วสักพักหนึ่งก็มีเสียงเหมือนคนลุกนั่งจากเตียงอ่ะ มันจะรู้สึกได้ว่ามีกำลังมีคนลุกนั่งอ่ะ
อืม เหมือนเตียงมันลั่นเสียง
เออเตียงมาลั่นเออ
เหล็กมัน อืม
สักพักหนึ่งก็ลงมานะฮะ แล้วพี่พรก็เฮ้ย อะไรวะ ก็หันไปดูที่ผ้าม่าน
เออ
นะฮะ
ครับ
มันเหมือนมีมือมือหนึ่งอะ สองมือเนี่ยยันมาที่ผ้าม่านนึกภาพตามนะฮะ
อ๋อ คือผ้าม่านมันจะยุบออกมา
แล้วก็มีหน้า ใช่
เออ
แล้วเสียงก็พูดว่า อีหนู ยายหิวน้ำ
อื
โอ้โห
ม ๆ ครับ
พี่พรกรี๊ดดังมาก
อืม
จนผู้หญิงคนนั้นตกใจตื่นพี่พี่เป็นไรพี่พี่เป็นไรแหวกม่านแหวกม่านพี่เป็นไรพี่เป็นไร เออผีหลอกผีหลอกผีหลอกก็กดเรียกพยาบาลใหญ่เลยหนูขอย้ายห้องหนูขอย้ายห้องได้ไหมหนูขอย้ายห้องได้ไหมนะฮะพยาบาลเขาก็พูดออกมามันเกิดอะไรขึ้นเลยอะไรขึ้นสักพักก็ส่งพยาบาลมาครับหนูไม่ไหวแล้วหนูหนูกลัวผีมากเลยอ่ะหนูกลัวผีคุณยายคุณยายเมื่อกี้มาพูดกับหนูอะไรเงี้ย
ครับ ๆ อื ม ๆ ๆ ครับ
สักพักพี่พรก็พยาบาลบอกว่ามันมันย้ายไม่ได้นะคุณพี่เพราะว่าเตียงมันหายากมากเลยถ้าจะย้ายอีกทีเนี่ยคุณพี่ต้องไปนอนอีกที่หนึ่งเลยนะซึ่งก็ไปนอนรวมกับคนที่เยอะ
ครับ
ซึ่งไม่ได้มีอาการหนักซึ่งก็เขาก็อยู่อีกอีกที่หนึ่งซึ่งเตรียมตัวจะออกแล้วอะ
ครับๆ
คืออยู่รอดูอาการเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้หนูออกทำยังไงก็ได้แต่คืนนี้มันย้ายไม่ได้นะคุณพี่คุณพี่ต้องนอนนะคือนอนอีกคืนเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำเรื่องให้อะไรเงี้ยหลังจากนั้นเขาก็ออกไปพี่พรก็นอนคุมโปงสักพักเตียงข้างๆก็สงสัยดิว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
พี่พี่คะพี่คะมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่พี่เจออะไรครับพี่พี่พรบอกไม่ไม่ไม่เจออะไรไม่เจออะไรนอนเถอะนอนเถอะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ก็คุยกันนะฮะพี่พรก็นอนสักพักหนึ่งนอนไปเท่าไหร่ไม่รู้ตัวเองก็นอนไม่หลับหรอกเนื่องด้วยกลัวเนาะก็ก็นอนไปนะสักพักหนึ่งเสียงเนี่ยมันดังอีกแล้วเหมือนคนน่ะลุกขึ้นนั่งเตียงก็แอะแอะแอะ
อื ม อย่าบอกว่า อืม ครับ
แล้วสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นกรี๊ดพี่หลอก
เออ ๆ ๆ
พี่หลอกอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วดิ้นบนเตียง
เออ ๆ ๆ ครับๆ
อย่างเงี้ยเออพี่พรก็เฮ้ยกลัวต่างคนต่างกลัวกันน่ะจนหมอที่เขาดูกล้องเขาก็เลยพูดออกมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะคนไข้ครับคนไข้เป็นอะไรคะอะไรเงี้ยหนูขอย้ายเตียงหนูขอย้ายเตียงผู้หญิงคนนั้นนะฮะแต่ตีนเนี่ยแต่เท้าเนี่ยขอโทษนะกำลังดีดอยู่ตึ๊ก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 อย่างเงี้ยซึ่งพี่พรก็นอนเกร็งกลัวอยู่นะ
ๆ ๆ ครับ ครับ ๆ ครับ
จนสุดท้ายพยาบาลกับผู้ชายท่านก็เข้ามาในห้องนี้เขาก็บอกเอาอย่างนี้แล้วกันนะถ้ามันไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวขอสลับห้อง
อ้ออืม
กับคนไข้อีกชุดหนึ่งซึ่งเขาก็อยู่ห้องรวมแต่ห้องรวมนั้นมันมีสี่เตียง
ครับ
ซึ่งจะไปขอเขาสลับเนี่ยเขาเขายอมแน่เนื่องจากห้องนั้นมันไม่ได้เป็นห้องพิเศษ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจสองคนนะฮะตัดสินใจเลยขอย้ายเดี๋ยวนั้นนะครับเขาก็ทำเรื่องให้สองคนนั้นมานอนห้องนี้แทน
ครับพี่เนก
ตัวพี่พรกับน้องอีกคนหนึ่งที่ที่มาอยู่ด้วยกันก็ไปอยู่เตียงอีกฝั่งหนึ่งหลังจากนั้นเช้ามาสองคนนี้ก็ไม่ได้มาคุยกันเหตุการณ์ที่น้องผู้หญิงคนนี้เจอก็คือตัวเขากำลังนอนอยู่แล้วเขาก็เลยรู้สึกสงสัยว่าเจออะไรนะครับในระหว่างนั้นเขาก็นอนพลิกซ้ายพลิกขวาก็เหลือกตาไปมาเหลือกตาไปมารู้สึกว่าข้างๆเตียงเนี่ยเหมือนมีใครสักคนเนี่ยเดินอยู่
อืม ครับ
เดินเหมือนไม่ได้ยกเท้าอ่ะเหมือนเอาเท้าลาก
อ๋อ ก็จะมีเสียงแบบ
ออกมาจากห้องน้ำ
<humming> หน่อย อืม
นะฮะแล้วก็มายืนข้างเตียงนะตัวน้องคนนี้ก็เลยมองไปปรากฏว่าเห็นเป็นคุณยายคนหนึ่งซึ่งตัวเขากำลังจะเอ่ยปากพูดนะสักพักคุณยายก็เอื้อมมือมาปิดปาก
ครับ
แล้วคุณยายก็พูดว่า ส่ายหัว เหมือนไม่ต้องพูด
อื
เออ
ม ๆ ๆ
และสักพักหนึ่งคุณยายก็ไอ เลือดไหลออกมา
โอ๊
เลือดไหลออกมา
ย
เลือดไหลออกมาแล้วผู้หญิงคนนี้
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม ๆ ๆๆครับ
แล้วเขาก็เลยเอาขาเนี่ยดิ้นถีบเตียงไง
อ๋อ นั่นคือภาพที่ทุกคนเห็น
เออ ใช่ ตึ้งๆ
อืม ๆ
ๆ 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 จนหลุดออกมาจากภวังค์นั้น เขาก็เลยตะโกน
ครับ
ซึ่งเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเห็น
ครับ ๆ
เออ เขาก็เลยร้อง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีหลอก ผีหลอกผีหลอก
เออๆ
ผีหลอก นั่นแหละครับ ก็คือเหตุการณ์ทั้ง สอง คนที่เจอ ในเตียงนี้นะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้น สอง คนนี้ก็ นะ ปลอดภัยทั้งคู่ พูดง่าย ๆ ครับ
ครับ
จนอยู่ได้สักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะ สามีของพี่พรเนี่ยได้ออกก่อน แล้วก็ไปรักโส รักษาตัวอยู่บ้าน ตัวพี่พรก็ออกมาทีหลัง นี่คือครั้งแรกและครั้งเดียวที่พี่พรบอกว่าเคยเจอผีแบบ แบบจะ ๆ เลยนะครับ
ครับพี่
เจอทั้งศพ เจอทั้งผีนะครับ แล้วก็เตียงข้าง ๆ ก็เจอด้วย
ครับ
เออ เรื่องราวทั้งหมดประมาณนี้ครับ อืม
โอ้โฮ ป่วยว่าแย่แล้ว ยังไปเจอผีตอนป่วยด้วย
ใช่
สอง เด้งเลยทีนี้
ครับ